ตุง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  รายการนี้สร้างเพื่อส่งงานครูธวัชชัย สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ รวบข่าวนะครับ รายการข่าวที่จะมานำเสนออารยธรรมและความเป็นอยู่ของคนในอดีตนะครับ ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมนายภูมิพัฒน์จารุวิจิตรรัตนาครับ
สวัสดีครับ ผมนายกิตติวินศรีนุ่นชุมครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิรสิทธิ์ ตรีคุณสถิตครับ
คุณศิรสิทธิ์นี่หน้าตาดูเหมือนคนเกาหลีเลยนะครับ น่าจะรู้จักอาหารของ ทางเกาหลีเยอะเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนครับคุณภูมิพัฒน์ถ้าพูดถึงอาหารเกาหลีผมเคยกินมาเยอะ อย่างเช่นพวกยากิโซบะเกี๊ยวซ่าอะไรพวกนี้ครับ
แล้วคุณศิรสิทธิ์พอจะรู้จัก อาหารที่มีชื่อว่ากิมจิไหมครับ
อือหือคุณภูมิพัฒน์คุณเกริ่นมาขนาดนี้เนี่ย แสดงว่าข่าวแรกที่เราจะพูดถึงเนี่ย มันต้องเกี่ยวกับกิมจิแน่เลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับผม เคล็ดลับความอร่อยของกิมจินะครับ การทำกิมจิเป็นการดองผัก ที่ถือกำเนิดใน ศตวรรษที่7ในยุคนั้นเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็ประเทศเกาหลีจะมีอากาศหนาวจัดไม่เหมาะแก่การเพาะปลูกการเก็บผักสดนะครับ ก็ชาวเกาหลีจึงคิดวิธีที่จะถนอมผักสดให้ได้ นานที่สุดนะ ก็เลย ดองไว้กับเกลือเลยกลายมาเป็น ผักดองที่มีชื่อว่ากิมจิในปัจจุบันนี้ครับ
อื้อหือ น่ากินมากครับ น่ากินมาก ผมว่านะ ถ้าผมมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองไปกินดู
แต่ที่เกาหลีนะครับไม่ได้มีดีแค่ที่กิมจินะครับแต่ยังมีโสมอีกด้วย
อือหือผมเคยได้ยินเรื่องโสมเนี่ยที่เขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมว่าให้คุณศิลสิทธิ์เล่าต่อเลยดีกว่า
ได้เลยครับ โสมเป็นพืชอันล้ำค่าซึ่งเป็นที่รู้จักกันไปยังทั่วโลกตั้งแต่สมัยราชวงศ์โคเรียวและโดยเฉพาะโสมที่เจริญเติบโตในประเทศเกาหลีถือว่ามีคุณภาพที่ดีที่สุดโสมเป็นวัตถุดิบที่มีประวัติอันยาวนานและประเพณีที่ฝังลึกซึ่งครอบคลุมธรรมชาติของคาบสมุทรเกาหลีกับสติปัญญาของคนเกาหลี แควซองเป็นบ้านเกิดของคุณเซอซุงวาน ซึ่งเป็นที่ดีที่สุดสำหรับโสมเกาหลีและสติปัญญาพิเศษของผู้ก่อตั้งเป็นแรงบังคับให้อมอร์แปซิฟิกค้นพบคุณค่าของความงามในโสมอมอร์แปซิฟิก ได้ทำการวิจัยเกี่ยวกับโสมอย่างจริงจังในช่วงเริ่มต้นของทศวรรษที่ 1960
โอ้โห เกาหลีก็มีของดีๆที่น่าสนใจเต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับผมก็ว่างั้นเกาหลีเนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจมากมายเลยแต่ว่านะเรื่องที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยมันก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยนะครับคุณภูมิพัฒน์
ครับผม
ผมว่าอย่างคุณเนี่ยดูหน้าตาแล้วน่าจะช่ำชองเรื่องความรักใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
แสดงว่านี่จีบใครก็ติดหมดติดหมดเลยใช่ไหมครับ
นกหมดเลยครับผม
โอ้โหคุณภูมิพัฒน์ไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าข่าวต่อจากนี้เนี่ยคุณภูมิพัฒน์อาจจะเอาไปเป็นแนวทางก็ได้นะครับ ครับกับเรื่องของกษัตริย์สุดโรแมนติก ผู้สร้างสวนลอยฟ้าบาบิโลนให้แก่นางผู้เป็นที่รัก นะครับสวนลอยฟ้าบาบิโลนเนี่ยจัดเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคโบราณ ซึ่งตั้งอยู่บนแม่น้ำยูเฟรติส ในประเทศอิรักในปัจจุบันนะครับก็สร้างโดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ที่3แห่งกรุงบาบิโลเนีย สร้างให้แก่มเหสีของพระองค์ชื่อพระนางเซมิรามิส สร้างขึ้นเมื่อ600ปีก่อนคริสตกาลสูงประมาณ75ฟุตกินพื้นที่ประมาณ400ตารางฟุต ระเบียงทุกชั้นได้ตกแต่งด้วยไม้ดอกไม้ประดับและไม้พุ่มชนิดต่างๆที่สวยงามและมีระบบชลประทานชักน้ำขึ้น ไปสู่ที่สูงและปล่อยให้ไหลลงมาเป็นน้ำตกเพื่อลำเลียง น้ำไปเลี้ยงต้นไม้ตลอดปีแต่น่าเสียดายนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยสวนลอยฟ้าบาบิโลนเนี่ยไม่มีอยู่แล้วนะครับ
โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะครับเนี่ยแต่เสียดายที่สวนลอยฟ้าบาบิโลนไม่มีอยู่แล้วครับ
แต่นอกจากนี้นะครับยังมีอนุสรณ์ของความรัก ที่ยังมีคงอยู่ถึงปัจจุบันนะครับ
ที่นั่นคือที่ไหนเหรอครับคุณศิลสิทธิ์
ทัชมาฮาลครับผม
อืม
อืม
เดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องของทัชมาฮาลนะครับ พระเจ้าชาจาฮานสมเด็จพระจักรพรรดิองค์ที่ 5 ในราชวงศ์โมกุลทรงสร้างทัชมาฮาลเพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความรักที่พระองค์ทรงมีต่อพระมเหสีที่รักยิ่งคือพระนางออชูมัน ซึ่งได้สมญานามว่ามุมตัชมาฮาลซึ่งแปลว่าอัญมณีแห่งราชวัง พระนางทรงเป็นทั้งคู่คิดที่ปรึกษาและมีส่วนในการช่วยเหลือพระสวามีในการปกครองบ้านเมืองการศึกษาการสงครามอีกทั้งยังทรงเป็นที่รักใคร่ของพสกนิกรทั่วไป
โอ้โห ใครที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับความรักนะครับก็สามารถไปที่ประเทศอินเดียได้แต่เสียดายที่วันนี้เวลาของทางรายการรวบข่าวหมดลงแล้ว
ถ้างั้นพวกเราก็ขอลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโรคโควิด -19 นะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ